สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านกันเลยนะครับผมนะหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้นี่ผมไม่ไม่ว่างนะครับแล้วก็ ไอ้อันนี้บังเอิญว่าเสียงของผมมันไม่ค่อยดีนะครับอืมมันไม่ค่อยดีแต่ผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมนะมา วันนี้ก็ กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Crash มันอ่านว่า Crash ใช่ไหม Crash Racing นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ Crash Team Racing นะผมเป็นเกมเก่า นะครับ เป็นเกมเก่าเนาะเป็นเกมของเครื่อง พี เอส หนึ่ง ครับอืมเป็นเครื่องเออเฮ้ยเป็นเกมของเครื่อง พี เอส หนึ่ง นะครับผม ก็เป็นเกมเก่าเนาะหลายหลายหลายสิบปีอยู่เกมนี้ ก็เป็นเกมที่สนุกนะผมนะ ผมก็ไป หามาเมื่อวานนี้ ก็หาไม่ได้สองเกมนะครับผมที่ว่าจะเอามาเล่นเนาะก็มีอีกเกมนึงเป็นเกมอ่า Marvel วี เอส Capcom นะครับแล้วก็อีกเกมนึงก็เป็นเกมนี้นะครับผมนะมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยผมอาจจะไม่เปิดเสียงนะเพราะว่าเสียงมันดังมาก คือเสียงมันดังอะ่ะ หรือว่าจะเปิดดีว่าไปนึงผมมันเข้าตั้งค่าได้ไหม ตั้งค่าตั้งค่าเออไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เปิดก็เลยเนาะ เล่นเป็น Adventure Mode ไปแล้วกันเนาะ เฮ้ย Adventure Mode เล่นเล่น เล่น Arcade ไปแล้วกัน เล่นแบบชิงถ้วยหรือเล่นแบบธรรมดานะครับ อ่าเล่นแบบชิงถ้วยไป <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แล้วปัญหาคือตอนแรกผมจะต่อจอยนะมันคือมันต่อไม่ได้ คือตอนแรกผมพยายามอุ้ยผม เฮ้ยแต่เราต้องเอานี่นี่เราต้องเอาตัวนี้เลย ตอนแรกอะผมอะอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรผมอะอยากจะต่อจอยแต่มันต่อไม่ได้ คือเหมือนว่าไอ้สาย โอ ที จี ของผมอะเออไอ้สาย โอ ที จี ที่จะเอามาเสียบต่อต่อเข้ากับมือถืออะคือมันมันใส่มันเสียบเข้าไปไม่ได้มันต้องไปซื้อยี่ห้อ ของรุ่นมือถือของผมเนี่ย แต่เครื่องเก่ามันใช้ได้แต่เครื่องนี้มันใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ก็เลยต้องเล่นในมือถือไป ก็มาดูนะว่าจะรอดไหม เล่นในมือถือนี่ผมว่าน่าจะยากอยู่ อืมกล่อง ที เอ็น ที ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยังไง ไม่รู้ว่ามันกดดิฟกดอะไรยังไงด้วยนะปัญหาโอ้โห โอ้โหอยู่ที่สี่นะครับ ไหวไหมเนี่ย อยู่ที่สี่อยู่ที่สี่เอ้าแล้วกล่องเก็บไม่ได้นะ โหแล้วพวกมาใส่กันโอ้โห เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมในความทรงจำวัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับ ใครหลายๆคนก็อาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างนะผมนะรวมถึงผมด้วย แต่ว่าสมัยอ่าที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ทันนะเออผมผมไม่ทันนะเครื่องเนี่ยไม่ใช่ไม่ทันคือไม่มีตังค์ซื้อ คือมันออกมาได้ ช่วงนี้มันออกมาหรือเอ้ยช่วงนี้มันออกมาผมว่าผมผมว่าน่าจะยังเกิดไม่ทันแต่ว่าไอตอนที่ ไอ ผมโตมาได้พักหนึ่งอ่ะ ผมว่าไม่มีปัญญาที่จะซื้อเครื่องนี้มาเล่นนะครับ แพงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปใครบอกว่าถูกๆไม่ใช่ถูกเหมือนกันนะ ขนาดเกมตลับสมัย ก่อนเนี่ยผมยังไม่มีปัญญาซื้ออ่ะ ผมจำได้ว่าเครื่องเท่าไหร่วะตอนตอนที่ผมซื้อห้าร้อยวะเครื่องห้าร้อย ตลับละหกสิบเอ้ยไม่ใช่ตลับละหกสิบโอ้โหแล้วมันจะถูกขนาดนั้น ตลับละร้อยห้าสิบบาทอืม แต่ก่อนผมมีตังค์เนี่ยหุย ขนมขนมนี่ไม่ต้องกินเฮ้ยโอ้โห ตกน้ำ ขนมขนมนี่ไม่ต้องกินนะครับ <laughs> เอาไปซื้อตลับหมด แต่ก่อนแม่ผมให้ตังค์อ่ะผมเคยไหนเคยเก็บไว้ที่ไหนไม่เคยเก็บหรอก เอาไป ไอ้นี่เอ้ยโอ้โหหมดแต่พูดโดนเลย เอาไปซื้อตลับ หมดนะครับเอ้ย ไหวไหมเนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิวะ ขอที่หนึ่งได้ไหม ขอที่หนึ่งเถอะเอ้ยขอที่หนึ่ง เฮ้ยโอ้โหที่สอง โห ไอเนี่ยผมโดน <laughs> โอ้ยผมโดนไอตัวนี้แซง โอ้โอเคมา โอ้โห ว่าจะเอาที่หนึ่งซะหน่อยนะครับแข่งกันสี่รอบเนาะ ผมว่าน่าน่าจะน่าจะ น่าจะไม่ชนะแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แต่เกมนี้สนุกนะทำไปเล่นไปคลายเครียดได้ครับ ตั้งแต่อ่ายุคมือถือแบบมันพัฒนาจนแบบสามารถเล่นเกมเก่าๆบนมือถือได้เนี่ยผมโคตรชอบอะ แล้วรู้สึกมันมีแอปหลายแอปนะที่แบบจำลองเกม เกมเก่าๆบนมือถือเนี่ย พี เอส พี ก็เล่นได้อ่า P พี ทู ก็เล่นได้เนาะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ Nintendo อ่า ที ดี เอส ป่ะเอออันนี้ก็เล่นได้ มีมีเยอะนะมีเยอะนะที่แบบเออมือถือเขาทำให้มันแบบ เล่นเล่นได้อะ อยู่ที่สามเลยวะไหวไหมเนี่ย ตอนแรกผมไอ้นี่ผมจะโหลดเป็นไอ้นี่ พี เอส พี มาแต่ว่า พี เอส พี อ่ะผม ผมโหลดมาแล้วตอนแรกอ่ะว่าจะมาเล่นแต่ว่า รู้สึกว่า มือถือผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เอ้าโดนระเบิดอีกอะไรวะ โอ้โหหัวร้อนกันนะทำไปเล่นไป <laughs> ใจเย็น แต่อุ้ยโอ้โห รัวๆเลย โหแล้วพวกไปอย่างไกลอะผมบอกเลยตอนเนี้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไปก่อน ไหวไปก่อน ไหวไม่ไหวไม่รู้ครับ <laughs> อยู่อันดับที่หกแล้วตอนเนี้ย โหแล้วแบบโอ้โหเขาแซงไปไกลมาก ตามทันไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหโดนอีกเอ้ยอะไรวะ เออสโลไป ไหวไหมเนี่ย มัน drift ยังไงวะ มันผมจำได้ว่ามันเหมือนเขา ผมเห็นเขาเล่นเหมือนมันจะ drift ได้ปะ มันกด drift ยังไงไม่รู้ ไปไป อยู่อันดับที่สี่แล้ว ไม่น่า ไม่น่าจะรอดนะครับ ไม่ ไม่น่าจะที่สองด้วย ตานี้น่าจะอย่างน้อยที่สี่ โห final lap อะ final lap อุ้ย เกมนี้สนุกนะ ถือว่าเป็นเกมรถที่ผมเล่นก็ เป็นเกมนี้เป็นเกมแรกๆเลยที่ผมเล่นนะ ถ้าเป็นเกมของไอ้ พี สอง เอ้ย ไม่ใช่ พี สอง พูดผิด P พี หนึ่ง เนี่ย ไหวไหม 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 เฮ้ย เดี๋ยวผมอยู่ที่หนึ่งแล้วนั่นตอนเนี้ย ลองเอาแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ โอ้โห เอ้ย อย่าพึ่ง ขอ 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 ขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งได้ไหม ขอที่หนึ่งได้ไหม โอ้โห ที่หนึ่งนะ <laughs> เกมนี้ก็ ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ผมบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่ มันจะเป็นอะไรที่แบบฮา มันไม่เชิงฮาบางทีมันจะหัวร้อน บางทีแบบเรานั่งเล่นกับเพื่อนเงี้ยแบบนั่งเล่นด้วยกันข้างๆอ่ะ แบบแล้วแบบเราปล่อยแบบพวกไอ้เนี่ยไอ้ระบุมระเบิดนู่นนี่นั่นกับดุงกับดักใส่เพื่อนเนี่ยเพื่อนมันแบบมึงจะปล่อยไหมวะมึงจะปล่อยไหมวะ ผมมาเคยไปเล่นนะไปเล่นบ้านเพื่อน แต่ก่อนเพื่อนผมมันเนี่ยมันมีเครื่องไอ้เกมเนี่ย ไปเล่นกับมัน ไปเล่นหลายเกมอยู่ ทะเลาะกัน <laughs> เล่นเล่นเล่นเกมเสร็จทีไรมันกลับบ้านไม่เคยกลับดีๆอ่ะคือทะเลาะกัน <laughs> พอเวลาจบเกมจะชอบพูดเฮ้ยมึงทำกูไหมวะ ก็มันเป็นเกมเพื่อนบางทีผมก็บอกเพื่อนนะ <laughs> มันเป็นเกมมึงจะเอาอะไรนักหนาเปลี่ยนบรรยากาศมั้งเนาะดู Stardew ไปหลายหลายคลิปแล้ว ทั้ง stream ทั้งลงคลิป เปลี่ยนเป็นเกมแนวนี้มั้งเนาะสำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะไม่ไม่คุ้นหูคุ้นตานะ แต่ผมว่าใครหลายๆคนก็คุ้น อือหือในในในโตนี่เป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันแรงจังวะน้ำยาไปกิน เฮ้ยไอ้นี่มันแรงมากเลยว่ะไอ้ไอ้เนี่ย เฮ้ยระเบิดระเบิด ได้อะไรอะเฮ้ยผมโดนล็อกอ่ะโอ้โหโคตรเสียว เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันแรงจังวะเอาละเฮ้ยโอ้โหโดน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 อือหือไอ้ทางโค้งๆนี่ผมเลี้ยวไว้ก่อนเลยอะไหวเปล่าไม่รู้ว่าปล่อย ที เอ็น ที ไปก่อนเอ้ยโอ้โห ไม่รู้แล้วผมหลบๆก่อนนะครับ <laughs> ไม่อยาก อุ้ย โอ้โห เกือบโดนระเบิด ไอ้ระเบิดนี่ผม ผมเป็นคนวางใช่ปะ เอาแล้ว final lap แล้ว มันอยู่ที่การ drift ด้วยนะเนี่ย ถ้าแบบ drift ถูกจังหวะเนี่ย เออ เราก็จะ เฮ้ย โดน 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 อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ โห แต่ แต่รถไอ้ ไอ้ตัวนี้มันแรงมาก โอ้โห แล้วเก็บไม่ อื้อหือ มันจะเลี้ยวไปเก็บซะหน่อย ไหวไหมเนี่ย เอาแล้ว ตอนเนี้ยต้องชิงกันที่โค้งสุดท้ายแล้วตอนเนี้ย เอาไปกิน เอ้ย โอเค เฮ้ย ผมก็ยังที่สองอยู่ดีอะ โห ไอ้เป็ดนี่มัน เฮ้ย ขอ ขอ โอ้ย โอ้โห ฉิวเฉียดมาก <laughs> โอ้โห ฉิวเฉียดมาก โอ้โห เกือบนะครับ เกือบโดน อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้ง ไอ้ด่านที่สี่เนี่ย น่าจะ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว เราต้องมาดูว่าผมจะเอาชนะได้หรือเปล่า แต่เกมเนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะสนุก เออ มันจะแบบ มันจะมีปากเสียงกันไม่ใช่หรอก <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาเกมมาเล่นให้มันแบบเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะทำเป็นเนี่ย ไอเกมของเนี่ยครับ เครื่อง พี เอส วัน เนี่ย ผมว่ามันสนุกดีนะ ถึงแม้มันจะเก่าก็จริงอะ สำหรับผมอะผมว่ามัน มันไม่เก่าเลย สำหรับผมยังไงมันก็สนุก แต่คนอื่นก็ไม่ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เบื่อกันหรือเปล่า ผมก็จะสลับทำเนาะ ก็ลง Stardew ไปด้วย ลงเกมนี้ไปด้วย แล้วก็เนี่ยลงเกมของเครื่องนี้เนี่ยไปด้วย แล้วก็อาจจะทำเกมอื่นปนๆไปครับ แต่มือถือของผมก็ มันความจำมันเริ่มใกล้จะเต็มแล้ว <laughs> เล่นเกมที่แบบภาพอ่าดีๆมากนี่ก็กระตุกอ่ะ ขนาดผมเล่นแบบไม่ได้ไม่ได้แคสไม่ได้เล่นแบบกดเล่นธรรมดา กระตุกอ่ะ กระตุกโคตรๆอ่ะ ได้ระเบิด ไอสองตัวเนี่ย ไอตัว ไอตัวหมาเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นหมาปะ มันเป็นหมาหรือเป็ดก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ตัว ไอตัวนี้ไม่รู้มันเป็นเป็ดหรือมัน หรือมันเป็นหมา เฮ้ยมันเป็ดหรือมันคนแค่นั้นแหละ นี่พูด พูดสลับกันแล้วเนี่ย <laughs> เอาแล้ว ตอนนี้ก็มีคนตามมาติดๆนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหย ดีนะโดนระเบิดผมไปอ่ะ เอาไอ้นี่ไปกินน้ำยาเนี่ย สนามนี่แข่งง่ายนะครับ โอ้โหเกือบ สนามนี่ผมว่าแข่งง่ายดีนะ เอาระเบิดไปกินน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ลูกอันเนี้ยไอ้เก็บไปแล้วมันจะได้อะไรวะผมไม่เข้าใจว่ะ ผมไม่เคยใช้เลยเห็นเขาบอกว่าเก็บไปแล้วมันจะมีความสามารถอะไร เอาแล้วตอนนี้ครับ ต้องมาดูกันว่าโค้งสุดท้ายนี่ใครจะ อยู่ใครจะไปเฮ้ยมันต้องเป็นผมมั้งล่ะจังหวะเนี้ยมันต้องเป็นผมแล้วจริงๆโอ้โหเอาโดนระเบิดตัวเองเลย <laughs> เฮ้ยมันใช่ระเบิดผมปะ <laughs> อู้มาโอเค มาดูคะแนนนะครับสรุปคะแนนนะครับผมว่า จะยังไงนะครับ โอ้โหคะแนนผมทิ้งห่างแล้วสามสามกับยี่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็สิบหกแล้วก็สาม ส่วนที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดนี่ ศูนย์คะแนนนะครับ ส่วนที่ห้านี่สามคะแนนโอเค จบแล้วใช่ปะรู้สึกว่าจะจบแล้วเนาะใช่ไหม น่าจะจบแล้วนะครับ จบแล้วครับผม นี่ ถ้าเป็นในยุคนั้นนะในยุคตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆอ่ะสักประมาณ เจ็ดแปดเก้าขวบหรือว่าสิบสิบขวบเอ้ยประมาณสิบสอง ผมในความคิดผมนะตอนนั้นอ่ะคือเนี่ย เกมภาพประมาณเนี่ยคือสวยนะเออคือสวยแล้วอ่ะ ในความที่ตอนนั้นอ่ะยิ่ง พี ทู ยิ่งแบบใครมี พี ทู อ่ะเออเล่นในหูแม่งแบบคนแรอ่ะและ พี ทู ผมไม่รู้ว่า ยุคตอนนั้นอ่ะเออที่เป็นยุคแบบเริ่มแรกๆจริงๆอ่ะมันราคาเท่าไหร่ พี ทู อ่ะแต่ตอนที่ผม โตมาสักพักหนึ่งแล้วได้รู้อ่ะเออได้เห็นอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เครื่องเกือบหมื่นอ่ะ ประมาณแปดเก้าพันอ่ะผมเคยเห็นไอ้เนี่ยรุ่นพี่ที่เขาเรียนมหาลัยเขาไปซื้อเนาะเขาไปซื้อที่มันเป็นเป็นร้านขายโทรศัพท์แต่ว่าเขามีเครื่องเกมขายด้วย เครื่องละเก้าพันแปดนะมั้งถ้าจำไม่ผิดเก้าพันแปด โหแบบตอนนั้นผมคิดในใจโหตังค์ตั้งเก้าพันตังค์เกือบหมื่นผมจะไปผมจะมีปัญญาก็ไม่มีปัญญาจริงๆ จนตอนนี้ผมก็ผมก็ไม่ได้มีเครื่องเกมพวกนี้นะผมก็เล่นเนี่ยผ่านมือถืออย่างเดียวเนี่ย เพียงแค่ว่าก็เล่นได้ไม่มากเพราะว่า อย่างไอ ตัวแอปของ พี ทู เนี่ยคือ ผมบอกเลยถ้ามือถือไม่แรงจริงคือแม่งแบบไม่สามารถโหลดมาเล่นได้ คือแม่งกระตุกโคตรเครื่องเก่าผมยังไหวนะแต่เครื่องนี้ผมแม่งไม่ไหว เครื่อง เอ้ยไม่ใช่ เกมบางเกมเนี่ยนะเครื่องเก่าผมเนี่ยคือแม่งสบายสบายนะแต่พอมาเครื่องเนี่ยแม่งแหลกโคตรอ่ะ โอเค โอเคไหมก็ สมควรเก็บเวลาเนาะเอาเป็นว่าผมก็อาจจะไม่อัดยาวมากนะ <laughs> อัดยาวมากเดี๋ยวอาจจะน่าเบื่อกันอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าชอบนะผมนะผมก็อาจจะมาทำอีกนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็นเกม Marvel วี เอส Capcom เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับ